ผมนี่สั้นมากเลยนายแพทย์เหวง ผมนี่เพิ่งทานข้าวเที่ยงมา เมื่อเห็นรูปนายสมศักดิ์โกไสยสุขแล้วผมจะอ้วกแตกนะครับ เมื่อคืนนี้ กบฏสุเทพประกาศเรียรายเงิน เพื่อที่จะมอบให้กับครอบครัวชาวนา 12 ครอบครัวที่ได้เสียชีวิตจากการผูกคอตายในกรณี ยังไม่ได้กระตังจากการจำนำข้าว ผมอยากจะเรียนกับ นายสุเทพว่าอย่าเอาคนตายมาเป็นเครื่องมือ ด้วยเหตุว่าชาวนาเนี่ย ที่ไม่ได้กระตังเนี่ยไม่ได้เพราะรัฐบาล ไม่ได้เพราะรัฐบาลแต่เพราะนายสุเทพและพรรคพวกไปบีบธนาคารไม่ให้รัฐบาลปล่อยกู้ ฉะนั้น การตายของ ชาวนาพวกเราก็เสียใจ และก็แสดงความเสียใจด้วย แล้วอย่ามากล่าวโทษว่ากลุ่มชาวนาที่ได้เสียชีวิต เพราะรัฐบาล กระทำให้เขาท่านเหล่านั้นต้องเสียชีวิตจริงๆไม่ใช่เลยถ้ากลุ่มนายสุเทพไม่ไปบีบบังคับข่มขู่ธนาคารไม่ให้ปล่อยกู้กับรัฐบาลชาวนาก็ได้ตังไปนานแล้วไม่ถึงกับเสียชีวิตหรอก แล้วยังมากล่าวหารัฐบาลว่าใจจืดใจดำอำมหิต นายกยิ่งลักษณ์ทักษิณตระกูลชินวัตรใจดำอำมหิตไม่ดูดำดูดีกับผู้เสียชีวิตชาวนา เขาเสียใจ ทุกคนเสียใจแล้วที99ศพของคนแสดงมึงเคยขอโทษบ้างไหมนายสุเทพ เคยแสดงความรับผิดชอบบ้างไหม ไม่เคย ฉะนั้น อย่ากล่าวโทษรัฐบาลถ้าคุณไม่เป็นตัวต้นเรื่องบีบบังคับธนาคารชาวนาก็ได้ตังค์ไปเรียบร้อยแล้วอันที่สอง ที่หลอกบริจาคมาได้25 ล้านที่จะมอบให้สภาทนายความเนี่ย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ การจะฟ้องเนี่ยมันต้องมีข้อโต้แย้งทางกฎหมายซะก่อนถึงจะไปฟ้องได้ รัฐบาลบอกแล้วว่าจะจ่าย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 ถ้ามีกันก็จะจ่ายแล้วคุณแกล้งหลอกเอาเงิน25 ล้านไปให้สภาทนายความให้มาฟ้องรัฐบาลแสดงเนี่ยคุณต้มตุ๋นกลางเมืองชัดๆเลยนายสุเทพ หลอกต้มตุ๋นคนทั้งเมืองเลย หลอกให้คนบริจาค คุณมีอะไรกับสภาทนายความหรือเปล่าสภาทนายความมีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอยู่แล้ว ทนายความอาสาสามารถดำเนินการได้ในกรณีมีข้อโต้แย้งทางกฎหมายเท่านั้นเมื่อไม่มีข้อโต้แย้งคุณจะไปฟ้องรัฐบาลได้ยังไงคนกำลังต้มเอาเงิน25 ล้าน กล่าวอ้างว่าให้สภาทนายความจริงๆคุณอาจจะไปแบ่งกันก็ได้นายสุเทพคุณกำลังตุ๋นกลางเมืองครับขอบคุณครับ